ไงโลไงโล เมืองลอ ไงโล ฮอดแล้วเมืองลอ ไงโล มัน โซไล
สายตาพี่บ่น้องนา มาใจมากลาย มากน้องจนเจอที่ขา สายตาเอ้ยน้องลา มากลมเกินดี
โอ้เมืองลอ
เอ๊ะเห็นหน้า กันเด้ เป็นสังเด วันใจ กินอยู่เบาเป็น
เติมน้ำมันเนาะ เติมน้ำมันอยู่อันนี้ เติมคันนี้เต็มถังห้าสิบพัน ห้าสิบพัน ห้าสิบพันก็ประมาณ เจ็ดสิบบาท ตอนนั้นสี่สิบห้าพัน ประมาณหกสิบหกสิบบาท เนาะนี่น้ำมัน น้ำมันเวียด อ่า ลิตรละหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบดอง ลิตรละห้า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบดอง ประมาณ เศร้ากว่าบาทเศร้ากว่าบาท เติมน้ำมัน น้ำมันเวียดนาม มีเฮือนเพิ่นนำในเมืองลอ
สายตาเอ้
เมืองลอ
ยน้องลา มาคงเกิน
เวียนบายแปดสิบห้ากิโล nghia lo ไงโลสองกิโล
เด้ เป็นสังเด้ คนใจ กินอยู่เบาเป็น ความ หาปีเกิดผู้ฟ้าเบ ยิงหาเบาเจ เบาฮีใจกัดพอโก ยาน เบาสมจมลายิงหักพี่เสือ
เมืองลอ โลก
ยาน เบาสมจมลายิงหักพี่เสือ ยาน
ไปทางนี้ก็ได้
เบาสมจมลายิงหักพี่เสือ
โลก โลก หาเฮือนนอนก่อน นอนไสดีวะกู โอ้สถานีรถเมืองลอ เมืองลอเมืองลอ อันนี้ห้องพักและห้องพัก เอ่อห้องพักห้องละสองแสนสองแสนสองเนาะ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดประมาณสามร้อยบาท กระเป๋าหลาย มากกันนอนเหนื่อย เห็นปะ สามแสนสอง เอ่อ ห้องน้ำก็ดีอยู่เด้ ห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่น หนาว แล้วก็ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้านี่ ใหญ่เบลอเต๋อ ยายไม้แขวนเสื้อเต็มเลยแล้วน่าจะเอาไปห้อยเนาะ
อืม
เอาไปห้อยไป
ไปห้อยก็ได้เอามา
ไป
มาเลย เห็นอันนี้ติดมือ
มันจะได้แห้งไวๆ เอาไป แล้วก็ตากเสื้อผ้าพร้อม มีบอลตากให้พร้อม สองแสนสองหมื่น สามร้อยบาทเอง คืนละสามร้อยบาท
ถูกจริง
ฮะ
ถูก
สองแสนสองเนาะเอาตากซักเสื้อผ้าตากเพราะว่ามันบ่ได้ซักหลายมือแล้วนะ มันสิเน่าแล้วนะ
อ๋อมันมันเข้ากำมันกับปันกำมันเข้ากำกับปันกำมันจะได้ บอกผม
ฝ้าวซักก่อนเดี๋ยวแดดจะตกแล้วมื้อนี้แดดเนี่ยแดดบ่แดดเบิดมือเลยเพิ่งจะแดดนี่แหละ มันเพิ่งจะแดดนี่ได้นี่เนาะ มันมืดเบิดมือเบิดเว้นมาซักอยู่เมืองลอเนาะ ซักเสื้อผ้าอยู่เมืองลอ เสื้อผ้าตาก เมืองลอ เมืองลอยามค่ำคืนไป เมืองลอเมืองลอ เมืองลอหรือว่าเงโล เมืองเงโล ก็คือเมืองลอของพี่น้องไตดำ เมืองลอเนี่ยเป็นเมืองไตดำเมืองลุงเป็นเมืองไตดอน เมืองหมิ่นก็เป็นเมืองไตดำ นี่ก็จะเป็นอย่างว่าเงโลอย่างว่าโรงแรมเนาะ เงโลโฮเทล เงโลเงโล ของเราอยู่ตรงไหนวะ ได้ โรงแรมเราอยู่ตรงไหน
โรงแรมเหรอเป็น
ยามค่ำคืน บ่แม่นละยาย
อะไร
บ่แม่นแล้วเนี่ย เจ้านี่
เติมมาเลยเหรอ
เงโล เมือง nghia lo nghia lo โอ้เมืองใหญ่ในเมืองนี้ เมืองใหญ่กว่าหลายเมืองที่ผ่านมาเนาะ ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ กินอันนี้เนาะ กินหม้อไฟ เวียดนาม ชุดละแปดสิบแปดพัน ร้อยยี่สิบบาท
ลอง
มัน ชุดละร้อยยี่สิบบาท
ชิมน้ำ น้ำคือต้มยำ
เป็นจั่งใดยาย มันแซ่บบ่
อืม น้ำเป็นต้มยำ เหมือนต้มยำกุ้ง อืม
ลองมึงกัน
อร่อยดิ เหมือนเรากินวันนั้นอ่ะ
อืม
เขาท่าดิ เราไปกินร้านในตลาด อร่อยดี
ชุดละแปดสิบแปดพันดง
แบบหม้อเล็กๆน่ารักนะจิ๋วอยู่ เราจะถ่ายไหม ถ่าย
เดี๋ยวค่อยจะถ่ายให้ยาย หนึ่ง สอง เดี๋ยวเป็นร้านนั่งกินแบบนี้เนาะ นั่งกินแบบนั้น กินอันหม้อไฟ หม้อไฟเวียดนาม มา มา มานั่งเลย หม้อไฟเวียดนาม มา ใส่เลย ใส่เครื่องกินนะ แปดสิบแปดพัน
ก็จะถ่าย
แปดสิบแปดพัน ดอง น้ำจิบ น้ำจิ้มตรังตันแซ่บแซ่บรสชาติเผ็ดๆนิดหน่อย ใส่นี่ เอายาย แกะออก จังหน่อย ซิดใส่รส
ใส่ไง
ซิดใส่เลย โอ้ย
มันเป็นน้ำแกะให้หมดเลย น้ำพริกอ่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บอยู่ เอ่อ น้ำซุปมันแซ่บแซ่บนะ
อืม
มันนัวดิ น้ำซุปคล้ายน้ำซุปทะเล
มีหอยด้วยเหรอ
อืม อืม มีไก่ มีไก่ มีหมู มีเนื้อ ตัวนี้เป็นเนื้อนะ เนื้อ เนื้อลายนะ เป็นเนื้อ
ใจให้เรากินหมดหม้อเลย ดู เล่นให้คนละหม้อเลย
ก็บ่แพงเลย หม้อละร้อย
อืม
ร้อยยี่สิบบาท
ไม่แพง
แซ่บอยู่นะ อ่า
หอยเยอะๆดิ
อ่าร้อยยี่สิบบาทเนาะร้อยยี่สิบบาทแปดสิบแปดพันดอก เก้าสิบ แซ่บแซ่บ สดกินน้ำร้อนๆอร่อยแซ่บนัว เราจะลองกินให้ฟัง ซี่นี่แซ่บๆนะมันมีเนื้อ อืม เนื้อตัวนี้อร่อย ผักนี่อร่อยมากเลย แซ่บ น้ำจิ้มเผ็ดเผ็ดจังหน่อยแซ่บดีนะ
เนี่ยเอาน้ำจิ้มใส่ให้มันเผ็ด
รสชาติคนไทยเลยเหรอ รสชาติคนไทยกินได้ที่เมืองลอเนาะอยู่เมืองลอ
ผักให้เยอะนะ เอา
ที่พักเราอยู่นี่ไม่ใช่ปะ โอ้โหแม่น นี่เป็นที่โรงแรมเรา ที่พักเรา คืนละอ่าสามร้อยบาทนะ บรรยากาศดีนะคือ ไงไหม ไงไหม
อย่างยองคอย
อืม ไป โอ้ โต๊ะมันเป็นหินยายมาด้วย
เป็นหินเลยทายดูสวยนะ
อืม อืม อืมโต๊ะมันเป็นหิน
หินเออหินยก มันยกนะ
เย็นนะมันเย็น
นั่งเย็นตูด
ยายเจ้านั่งอยู่นั่นเจ้านั่งอยู่นั่นรูปคนสวยสวย อืมอืม อืม อืม เจ้าดูรูปมันตีล่ะ เจ้าดูรูปด้านหลังนะ
อ๋อ
อืม ซาปาป่ะ